รายงานผลการดำเนินงาน พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนสินแร่สยาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง โรงเรียนสินแร่สยามได้ดำเนินการตามนโยบาย พาน้องกลับมาเรียน ด้วยวิธีการ เข้าใจ เข้าถึง ร่วมแก้ปัญหา โดยโรงเรียนสินแร่สยามได้แต่งตั้งคณะทำงาน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียนสินแร่สยาม คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการจัดการประชุม วางแผน ร่วมกับบุคลากรทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในเบื้องต้นพบเด็กนักเรียนของโรงเรียนสินแร่สยาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่มีแนวโน้มจะออกกลางคัน จำนวน สาม คน เด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคันจากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สาม คน และเด็กที่มีแนวโน้มไม่ได้ศึกษาต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม คน รวมทั้งสิ้น เก้า คน ส่งผลให้เข้าใจถึงเหตุผลหลักที่ทำให้เด็กจากโรงเรียนห่างไกลชายขอบ หลุดจากระบบการศึกษา คือ หนึ่ง ทักษะภาษาและวิชาการ สอง ความไม่พร้อมของครอบครัว สาม สภาพแวดล้อมไม่เอื้อต่อการสร้างแรงบันดาลใจทางการศึกษา โรงเรียนสินแร่สยามได้วิเคราะห์ปัญหา โดยดำเนินการเยี่ยมบ้าน เพื่อเข้าถึงนักเรียนผู้ปกครอง และสร้างความเข้าใจ ดูแลช่วยเหลือเด็กให้เรียนในระบบจนจบการศึกษาภาคบังคับ เมื่อเข้าใจสภาพปัญหา เข้าถึงนักเรียนและผู้ปกครอง ทางโรงเรียนได้ดำเนินการหาแนวทาง ร่วมแก้ปัญหากับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขตหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และกรรมการสถานศึกษา โดยได้ดำเนินการร่วมแก้ปัญหา ดังนี้ สำหรับปัญหาทักษะภาษาและวิชาการ เนื่องจากเด็กส่วนใหญ่ที่ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเป็นภาษาที่หนึ่ง ทำให้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ หรือเรียนไม่ทันเพื่อน ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบขยายห้องเรียน จัดการสอนเสริมพิเศษ ลดเด็กลงเหลือห้องละไม่เกิน ยี่สิบ คน และมีครูอาสาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเข้ามาช่วย ทำให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ในเรื่องภาษาได้ดีขึ้น มีการออกแบบการเรียนรู้อย่างมีความสุข เพื่อให้นักเรียนอยากมาโรงเรียน เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง ทั้งในด้านวิชาการ อาทิเช่น การจัดกิจกรรมห้องคิดวิเคราะห์ ห้องวิทยาศาสตร์น้อยของนักเรียนอนุบาล ห้องวิทยาศาสตร์เสริมสร้างประสบการณ์สำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา การสร้างแรงบันดาลใจทางการศึกษา ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่สอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียน การจัดหลักสูตรฝึกทักษะอาชีพ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ อาทิเช่น หลักสูตรธุรกิจกาแฟสยามคอฟฟี่ หลักสูตรกล้วยฉาบ หลักสูตรทำนา หลักสูตรเลี้ยงไก่ไข่ หลักสูตรปลูกผักสวนครัว หลักสูตรตัดผมเสริมสวย หลักสูตรสบู่สมุนไพร เป็นต้น ในด้านการส่งต่อนักเรียนเพื่อศึกษาต่อในระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนสินแร่สยาม มีนโยบายผลักดันเด็กกลุ่มเสี่ยงให้ได้เรียนต่อ โดยร่วมกับโรงเรียนรุจิรพัฒน์ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำ และเป็นโรงเรียนขยายโอกาส ที่มีการจัดการศึกษาพิเศษ มีห้องเรียนสำหรับนักเรียนที่ต้องการการดูแลเฉพาะ พร้อมหลักสูตรฝึกอาชีพ มุ่งส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ทั้งมีข้อตกลงความร่วมมือกับสถานศึกษาในระดับที่สูงกว่าระดับชั้นมัธยมต้น ในการส่งต่อนักเรียนข้ามช่วงชั้น ตามความถนัดและความต้องการรายบุคคล อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน มอบทุนการศึกษาให้นักเรียนได้ศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งต่อไป จากการดำเนินงานด้วยวิธีการเข้าใจ เข้าถึง ร่วมแก้ปัญหา ทำให้นักเรียนโรงเรียนสินแร่สยามในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จบการศึกษาตามหลักสูตรทุกคน และอยู่ในระบบการศึกษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังสามารถพานักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมากลับมาเรียนต่อได้ครบทุกคน และโรงเรียนสินแร่สยามได้รับการคัดเลือกจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ Zero Dropout เด็กทุกคนต้องได้เรียน
สินแร่สยามสถานศึกษาแห่งเมืองราชแดนฟ้าปราชเชี่ยวชาญการศึกษา